สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับกับสล็อตเครดิตฟรีนะครับ 50 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ทำตามผมนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ ทำตามเงื่อนไขแล้วก็กดยินยอม ถัดไป เบอร์โทรศัพท์ครับ ครับ รหัส OTP นะครับ เครดิต 50 บาทฟรีๆนะครับ ก็ยืนยันครับ เขียนชื่อจริงครับ ให้ตรงกับบัญชีธนาคารครับงั้นจะได้เงินแล้วจะโอนเข้าไม่ได้ครับ ชื่อบัญชีต้องตรงกับธนาคารครับ ครับ ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เรื่องธนาคารครับที่ท่าน มีครับระบุธนาคารให้ชัดเจนครับ หมายเลขบัญชีครับ จะกดรับโปรโมชั่นหรือไม่รับโปรโมชั่นก็แล้วแต่เพื่อนๆครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ยืนยันการสมัครครับ กดรหัส นะครับ ที่เพื่อนๆตั้งเองครับรหัสพินครับ ก็กดยืนยันนะครับสมัครครับ แล้วก็จะได้ user พินเข้าครับแล้วก็ รหัสเข้า พินที่เรา ตั้งเองครับ คัดลอกครับแล้วเข้าสู่ระบบครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ ติดต่อที่แอดมินครับ เพื่อรับเครดิต50บาทไปฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปเครดิตฟรีถ้าเพื่อนชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ